สวัสดีทุกๆคนนะครับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls เช่นเคยซึ่งในวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวอิจิโกะ มุเกนสึนะครับซึ่งผมได้มาค่อนข้างนานแล้วล่ะแล้วผมก็ลืมจับมารีวิวนะผมนึกว่าผมทำไปแล้วแต่พอย้อนกลับไปดูคลิปก็ไม่เห็นมีเลยนะครับก็เลยจะเอามารีวิวเขากันนะครับซึ่งก่อนจะไปรีวิวเขานะครับก่อนจะไปดูข้อมูลส่วนตัวเขาเนี่ย ไอกาชาใหม่นะครับที่ผมเคยทำคลิป สรุปไปแล้วนะครับได้เข้ามาแล้วนะครับไอกาชา55ล้านดาวน์โหลดนะครับเราจะมาเปิด กันสัก1 step ก่อนนะครับ ผมก็จะเปิดแค่ step เดียวพอนะครับถ้าได้ก็ได้นะครับไม่ได้ก็ซวยไปนะครับซึ่งตัวที่อยากได้เนี่ย ตัวน้ำหอมนะครับไม่ใช่3ตัวนี้นะครับอุราฮาระริลุกะนะครับ สักตัวหนึ่งนะครับ5ดาวจริงๆ5ดาวออกมาผมก็โอเคแล้วครับเพราะว่า50เพชรมันน้อยนะครับแล้วก็ rate มันก็น้อยนะครับ 3% นะครับ <laughs> ไม่ได้นะครับ โอเค50เพชรนี้ เกลือเป็นประจำนะผมอะ <laughs> ใครที่ดวงดีก็ได้นะครับแค่50เพชรเผื่อได้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะไปดูใน ไม่ใช่นี้นะครับไปดูในการเรื่องของรีวิวเจ้าอิจิโกะกันดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะไปดูในเรื่องของค่าพลังของเขานะครับข้อมูลตัวละครของเขานะครับอิจิโกะนะครับในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็ เป็นตัวละครสีม่วงนะเป็นตัวละครตีระยะประชิดนะครับหรือเรียกว่าตีสีแดงนะครับเป็นตัวละครสาย SP นะครับรูปแบบการเล่นของเขาเนี่ยออกแบบมาให้เล่นเป็นสาย skill เป็นหลักนะครับ ตัวละครเขานะครับเป็นผู้สังหาร2เผ่านะเป็นทั้ง Hollow แล้วก็ไร้สังกัดซึ่งถือว่าดีนะครับไอการสังหาร2เผ่า นะครับไอการสังหาร2เผ่าพร้อมกันเนี่ยผมถือว่าโอเคมากเลยนะครับเพราะว่ามันเลือกลงได้หลายอย่างนะครับสำหรับคนตัวน้อยหรือว่าเอาไว้เวลาลงหอคอยนะครับเพราะว่ามันเลือกได้หลายแบบนะครับจะ Hollow หรือมาทูตเอ้ย Hollow ไร้สังกัดนะครับ คัมภีร์นะครับที่ผมแนะนำนะครับเอาแบบเล่นง่ายๆเลยนะครับผมเอามาถึงเอาเป็น SP แล้วต่อไปก็เอาเป็น Critical นะครับจะได้เล่นแบบง่ายๆนะครับจะได้ skill รุนแรงมากเลยนะครับแต่ว่า อันแรกนะครับแนะนำนะครับอันแรกเลยนะครับให้ขึ้นเป็น SP ก่อนนะครับอันที่2เนี่ยจะขึ้นเป็น Critical หรือ Attack ก็ได้นะครับแต่แนะนำตามที่บอกว่าให้ขึ้น Critical จะเล่นง่ายนะครับแต่อันที่1เนี่ยยังไงก็ต้อง fix เป็น SP นะครับส่วนอันสุดท้ายก็แนะนำเหมือนกันนะครับให้เอาเป็น SP นะครับเพราะเขาจะได้รุนแรงในเรื่องสาย skill link ของเขานะครับก็คือลด cooldown skill 12% นะครับซึ่งถือว่ายังไม่เยอะสุดนะเพราะเยอะสุดอยู่ที่ 14% อุปกรณ์ที่แนะนำนะครับผมเล่นเป็นสาย skill ก็อัด บวกพลังกดวิญญาณให้เขาให้หมดเลยนะครับนี่จะเห็นได้ว่าเป็นพลังกดวิญญาณ30หมดเลยนะครับซึ่งอันนี้เอาไว้ตีตัวมุดดินนะครับซึ่ง รำคาญพวกตัวมุดดินนะครับผมเลยใส่ไอ้นี้มานะครับใครที่อยากได้เรื่องของความแรงนะครับที่ไม่ต้องการตีมุดดินก็เปลี่ยนเอาเป็นใส่หมวกหรือใส่ ที่เกี่ยวกับบวก พลังกดดันวิญญาณอย่างอื่นก็ได้นะครับเพราะอันนี้อันแรกมันแค่ตีซ่อนตัวเฉยๆและออฟสุดท้ายเนี่ยมันต้องเป็นพลังกดดันวิญญาณนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ เสียประโยชน์นะครับเพราะว่าตัวเขาเป็นพลังกดดันวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นให้หาเป็นพลังกดดันวิญญาณจะได้แรงๆนะครับเพราะถ้าเกิดออฟอันนี้เป็น Attack หรือเป็นอย่างอื่นมาปุ๊บเนี่ย ตัวเขาจะเบาทันทีเลยนะครับ ลิงก์ต่อไปนะครับที่แนะนำนะครับลิงก์ ผมจะใส่เป็นลด cooldown skill นะครับเพื่อให้เขา reload skill ไวๆนะครับแต่ใครที่ต้องการในเรื่องของความแรงนะครับความแรงเพิ่มขึ้นเนี่ย ก็ไปใส่เป็นพวกลิงก์บวก พลังกดดันวิญญาณก็ได้นะครับใส่สักอันนึง2อันก็ได้นะครับซึ่งอิจิโกะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ตัวเขาเริ่มต้นมาเนี่ยแบบเดิมๆแบบผมเลยเนี่ยน้ำหอมไม่มีนะครับ มีคัมภีร์แค่2อันแล้วก็ไม่ได้อัพด้วยเนี่ยตัวเขาจะค่อนข้างเบานะครับถ้าเกิดเราไม่มีของที่โอเคเนี่ย ส่วนใครที่มีของโอเคแล้วมีน้ำหอมอะไรพวกนี้เราก็ ไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงครับมันแรงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดมีพวกคัมภีร์หรือน้ำหอมมายุ่งนะครับ ต่อไปจะไปดูในเรื่องของ ability ของเขานะครับ ability ของเขานะครับจะมีเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ 20% เพิ่มความเสียหายจาก skill 20% เพิ่มความเสียหายจากท่าไม้ตาย 40% นะครับ เขาจะไม่ติดสถานะแช่แข็ง 100% นะครับก็คือเขาไม่ติดแข็งแน่นอน เมื่อเข้า field นะครับเวลาเข้า field เนี่ยเราจะเพิ่มเลือด 20% อันนี้เดี๋ยวไปดูในเรื่องของ gameplay นะครับจะได้เห็นภาพรวมชัดเจนนะครับว่ามัน เพิ่มเลือดยังไงนะครับเพิ่ม hit skill นะครับเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะอ่อนแรงนะครับเนี่ย ท่า1อิจิโกะท่า2ท่า3เนี่ยแล้วก็ตีปกติเนี่ยมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดอ่อนแรงส่วนถ้าไม่ตายอีกฝ่ายติดอ่อนแรง 100% นะครับแล้วเมื่ออีกฝ่ายติดเนี่ย จะติดเพิ่มไปอีก5วินาทีนะครับหลบฉุกเฉินเพิ่มอีก2รอบนะครับก็เป็นหลบทั้งหมด3รอบนะครับซึ่งหลบได้3ครั้งถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนอันนี้คือของนักโจมตีที่ซ่อนศัตรูก็ ดูในเรื่องของข้อมูลตัวละครไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของ gameplay ของเขากันนะครับ <laughs> ตัวละครเต็มนะครับสักครู่นะครับ ตัวละครเต็ม เดี๋ยวหาตัวยัดก่อนอ่ะอิชิดะ เมื่อกี้เปิดมาเต็มเลย โอเค เราจะไปดูในเรื่องของดันน้ำหอมกันนะครับจะได้ดูว่าเขามีประสิทธิภาพขนาดไหนนะครับ ซึ่งน้ำหอมสัปดาห์นี้ เอา ผมมองไม่เห็นนะครับ เป็นฮอลโลแล้วก็ ยมทูตนะครับเป็นฮอลโลกับยมทูตนะครับ ID คือเผ่ายมทูตนะครับ ซึ่งมีตัวมุดดินอยู่นะครับมีตัวมุดดินอยู่โอเค เราจะไม่ใช้เพื่อนนะครับเราจะได้ดูความแรงทำให้ตายเขาแบบเต็มตานะว่าแรงขนาดไหน ซึ่งสีม่วง อ๋อ กดผิด <laughs> กดผิดนี่ ไหนๆก็ไหนๆนะครับเพิ่มดอกน้ำหอมไปหน่อยใส่ลูเคียเข้าไปเพิ่มดอกน้ำหอมนะครับ อิจิโกะตัวนี้ก็ถามว่าเก่งไหมนะครับในความคิดผมให้อยู่ระดับ เก่งระดับกลางๆครับยังไม่ถึงกับเก่งมากครับ ability ของเขาค่อนข้างขาดไปหน่อยนะขาดเรื่องพลังกดดันวิญญาณด้วยตัวเขาเนี่ยออกมาช่วงฉลอง4ปีนะครับมันก็ถามว่ามันนานไหมมันก็ไม่ได้นานมากนะครับก็ประมาณปีกว่าๆนะสำหรับอิจิโกะร่างนี้มาดู skill กันเลยก่อนอื่นเลยนะครับดู skill 2ก่อนนะครับ กว้างนะครับกว้างไกลด้วยนะ skill 2ถือว่าเป็น skill ที่ดีเลยนะครับ skill 1ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เห็นไหมครับ skill เขาเนี่ยทำออกมาได้โอเคเลยนะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวดูท่า3นะครับ ผมไม่ค่อยชอบท่า3เท่าไหร่นะครับมันค่อนข้างช้าไปหน่อย โดยรวมเนี่ยผมชอบท่า2เขาสุดนะครับผมชอบท่า2เขาสุดเมื่อกี้เขาหลบได้แล้วนะ เมื่อกี้ monster หลบนะครับ <laughs> เดี๋ยวดู ท่า3ใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะ ยังไม่ทำ damage มันจะทำ damage อีกทีคือช่วงท้ายนะครับผมเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันค่อนข้างช้าไปหน่อยนะครับ ส่วนท่า2นี้กว้างนะครับผมชอบมากเลย ตามที่บอกครับเขาจะขาดเรื่องความแรงนะครับตัวนี้คือแบบเดิมๆเนี่ยผมยังมองว่ายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดแบบเดิมๆเลยนะครับแบบ ยังไม่ได้ไปใส่เพิ่มน้ำหอมเพิ่มคัมภีร์อะไรเขาเนี่ยยังไม่ถึงกับแรงนะครับแต่ว่า เรื่องพวกนี้ไม่จำเป็นต้องไปสนใจมากก็ได้ครับไอ้เรื่องความแรงอ่ะเพราะว่า ของนะครับเป็นสิ่งสำคัญของ คัมภีร์น้ำหอมเนี่ยถ้าเกิดเราอัดไอ้พวกนั้นอะ มาทดแทนความแรงของเขาเนี่ยมันจะทำให้ความแรงของเขากลับมานะให้มันแรงมาก ตัว skill ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะโฟกัสที่ skill การออกท่านะว่าท่าดีหรือเปล่าเนี่ยอย่างอิจิโกะเนี่ยท่า2เนี่ยคือดีเลยนะท่า2เขาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขาดความแรงก็ไปหาของหาลิงก์หาน้ำหอมมาใส่อะไรพวกนี้ครับก็ทดแทนได้แล้วนะครับ ในเรื่องส่วนของ skill การออก skill ความเร็วความแรง ความเร็วความกว้างอะไรพวกนี้คือทำมาโอเคเลยนะครับอิจิโกะร่างนี้เวอร์ชันนี้คือ skill ออกมาโอเคเลยนะครับเสียแค่ท่า3ไปหน่อยๆนะครับ มันแล้วแต่คนนะครับแล้วแต่มุมมองนะครับไอ้ท่า3ของผมเนี่ย ผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยตรงตามใจที่ผมชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับท่า3ของเขา แต่ท่า2นี่คือ ผมชอบมากท่า2เขาเนี่ยเยี่ยมเลย ต่อไปจะมาดูในส่วนความแรงถ้าไม่ตายเขานะครับว่าถ้าไม่ตายเขาแรงขนาดไหนนะครับ
無月。これで分かっただろ。
แรงนะครับ จะสังเกตได้ว่าเลือดหายไปเฮือบเลยนะครับ แรงมากเลย อีกฝ่ายเกือบถึงหลอดแดงเลยนะครับ ซึ่งแรงจริงๆนะครับ แล้วทำให้อีกฝ่ายติดสถานะด้วยนะครับ เขาจะตีเราเข้าแค่1นะครับ แล้วเราจะตีเขาแรงขึ้นนะครับ
無月。
ก็ ความเท่เนี่ย ผมให้เต็มเลยนะครับ อิจิโกะร่างนี้ผมชอบร่างนี้มากๆเลยนะครับ
これで分かっただろ。
คือดูเท่มากนะครับ แล้วก็ ถ้าโดยรวม gameplay เขานะครับ ผมให้ skill เขาเนี่ยทำมาได้ดีนะครับ เกือบสุดนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สุดนะครับ ตามที่ผมบอกว่าท่า3ผมยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ มันช้าไปหน่อยนะสำหรับท่า3แต่มันก็ไม่ได้ช้ามากนะไม่ได้ช้าขนาดน่าเกลียดนะครับ ส่วนท่า2ผมให้เป็นตัวละครที่อยู่ระดับ top เลยนะครับ ที่ skill ทำออกมาได้โอเคมากๆนะท่า2อิจิโกะเนี่ย มันกว้างนะครับ มันกว้างแล้วมันค่อนข้างที่ระยะค่อนข้างจะไกลหน่อยนะครับ ส่วนท่า1ก็ไม่น่าเกลียดนะ เพราะ skill 1ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำออกมาประมาณนี้แทบหมดทุกตัวนะครับ ก็โอเคนะครับ ในถ้าเกิดมองมุมมองว่า skill 1เนี่ยคือโอเคนะครับ skill 1ที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็น ฮิรันโกะกับลีเย่นะครับ ไอ้นั้นมันดีเกินนะครับ มันดีเกินท่า1นะครับ ไอ้2ตัวนั้นนะแต่อิจิโกะตัวนี้ก็ ไม่ธรรมดานะครับ โดยรวมถือว่าเก่งนะครับ โดยรวมแต่ก็ยังไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่า เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำมาดีนะครับ เป็นเผ่ายมทูตนะครับ ตัวละครสีม่วงแล้วก็ killer ทั้ง hollow กับไร้สังกัด เราสามารถ เอาไปเป็นทางเลือกเวลาลง กิลลง หอคอยอะไรพวกนี้ได้นะครับสำหรับอิจิโกะตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับอิจิโกะตัวนี้นะครับ ใครที่เข้ามารับชมกันก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมผมนะครับ แล้วก็ใครที่ดูแล้วรู้สึกชอบวิดีโอผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดวันนี้ผมพูดผิดอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าใครทำให้ใครไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ